สวัสดีพี่น้องชาวเอลออนทุกคนนะครับ ก่อนอื่นกะขอบคุณพี่น้องจากชัยภูมินะครับที่ส่งคลิปรีวิวการใช้งานจริงของฮ่องเต้เอลออนเนาะครับเนาะ เป็นการไถนาน้ำ ที่ กะ มีพี่น้องหลายคนอยู่เนาะครับอยากเห็นการไถนาน้ำเพราะว่าทางผมนี่ส่วนมากบ่บ่บ่ได้ไถนาน้ำกันเนาะครับส่วนมากก็มีแต่ไถแห้งหว่านแห้งก็เลยบ่ค่อยได้ไถไอ้นาน้ำให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าอันนี้ก็ พอดีเนาะครับพี่น้องทางชัยภูมิส่งมาให้เบิ่งนี่เป็นการไถนาน้ำปีนี้ฝนดีเนาะครับฝนดีหัวปี บัดที่นี่หลายพื้นที่เนาะครับน้ำหลายรถรถไถอีสมนี่ลงให้ไถให้บ่ได้เนาะครับ
แต่แทน
อันนี้ก็คือข้อ
แต่แทนตัดตะขอบก็ได้นะครับ
ข้อดีและก็ข้อได้เปรียบของรถไถน้อยรถไถเดินตามเราเนาะครับเนาะน้ำหลายก็ลงได้เนาะครับในขณะที่รถอีสมลงบ่ได้รถไถน้อยเราก็ลงได้
มันนี่มันนี่กลมแล้ว ก็จะได้เลี้ยวดูพอด
อันนี้ก็เป็นข้อดีของ รถไถเดินตามเนาะครับก็มีพี่น้องหลายคนเนาะครับ ขายถิ่มไปแล้วบัดนี้ก็พากันหาซื้อเด้อครับบัดนี้หาซื้อรถไถเดินตามไว้ใช้ใหม่เพราะว่าเห็นความสำคัญของเดินตามเนาะครับว่าถิ่มบ่ได้เพราะว่าเวลาฝนดีนี่รถอีสมลงบ่ได้นี่รถไถน้อยเดินตามเราก็สามารถลงได้เนาะครับเนาะ สำหรับเครื่องตัวนี้เนาะครับเป็นเครื่องสิบแรงผมถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเป็นเครื่องสิบแรงแล้วก็ หางนี่จะเป็นของหางสิงห์สยามเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นย้าย เพิ่นย้ายจากคันของเพิ่นมาใส่คันนี้ ก็เป็นลักษณะว่า คันที่มาติดตั้งฮ่องเต้บ่แม่นคันนี้เนาะครับเพียงแต่เพิ่นถอดกล่องสลักมาติดใส่คันนี้แล้วเพิ่นก็เอามาไถไถกับคันนี้ลองเบิ่งซื่อๆ ก็ไถได้เนาะครับเพียงแต่เราปรับให้มันพอดีแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าหางมันจะต่ำหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็รู้จักอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้ปรับเนาะครับเนาะ
แต่ยัน แต่ยันตัดตะขอบก็ได้นะครับ
มันมันไถได้อยู่ก็เลยไถไปแต่แต่ก็เบิ่งว่าลักษณะมันต่ำหน่อยหนึ่งซื่อๆแต่ก็ไถได้เนาะครับเนาะ
มันนี่มันนี่กลมแล้ว ก็จะได้เลี้ยวดูพอดนะ นี่เราให้น้อยอ่ะให้ใหญ่นี่ไถมวนเลย ไปเรื่อยๆชิวๆครับ <laughs>
ไปดีนะไปไปไงทั้งหมดเลยว่ะ ไปทั้งหมดเราไม่
เดี๋ยวกับเขาเมื่อครับ ตอนนี้กำลังซ้อมมืออยู่ เปลี่ยนมือครับ นี่ <laughs> นี่นะครับอันนี้เป็นการไถไปเรื่อยๆครับ แล้วมาเร่งครับ <laughs> มือใหม่ครับ ปั๊บนะครับนี่กำเลี้ยวครับนี่ ไม่ไม่กับไทยได้ครับทำความเข้าใจแป๊บเดียวครับ
ได้ขายเกียร์รอบที่สิบสี่
<laughs> เรามาได้รอบสี่สิบปีครับเดี๋ยวครับ
แล้วแต่ตาเกียร์
พอจะมาจับเลยนะครับ อยากลองเบิ้งครับว่าเป็นยังไงนะครับ หมองนี้มันเป็นด่านครับเนี่ยมันเป็นหมองหมองแข็งครับหมองโน้นครับมันบ่ได้ปรับมาใส่กันครับ นี่นะครับ ใกล้ได้จบงานแล้วครับ แต่เข้าคล่องนะครับเขาไถเร็วได้เลยนะครับแป๊บเดียวครับ นี่นะฮะชุดห้องเตเอลอ่อนนะครับได้เอลอ่อนนะครับได้ใส่จริงๆจังๆกับปีนี้แหละครับ แต่ว่าซื้อมาปีที่แล้วครับเพราะว่า ช่วงนั้นก็หลังจาก เฮ็ดหน้าปีแล้วนะครับจะเริ่มฤดูกาลหน้าปังนะครับก็ซื้อมาครับ นี่ครับมาไทย ไม่ได้ลงรถนะครับ ไถดีแห้งครับ ถ้าผานเขาปรับได้นะครับผานเขายางนะบ่ดันซ้ายดันขวานะครับ ก็คือใส่รถอันนี้มันกับบ่ดันนะครับ อ๋อเกือบผมไม่ใส่นะ นี่นะครับ บิ้งนี่เสร็จแล้วแล้วครับผมบิ้งนี่ประมาณสองงานครับ มาลองเบิ้งหันครับก็สิแล้วแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับผมที่ให้การรับชมนะครับผม สำหรับการทำนาฤดูกาลนี้นะฮะ ก็เรียกว่า อย่างว่าแล้วครับ มันมีน้ำนะครับน้ำมันก็แพงนะครับก็เลยหันมาใช้รถไถเดินตามนะครับ บางครั้งก็จะเดินตามบางครั้งก็เหนื่อยนะครับ ก็เลยต้องนี่นะครับ ใช้ฮ่องเต้นะครับ เอลอ่อนนะครับจากช่างอึ่งขอนแก่นนะครับ ไอเราบอกว่ามาลองไถเบื้องก่อนนะครับ ถ้าถึกใจไถง่ายไถดีนะครับก็จะไปอุดหนุนสร้างเบิ้นนะครับ ก็บ่ได้ไกลนะครับผมก็อยู่ชัยภูมินะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้การรับชมนะครับผมขอบคุณครับ